สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้ครับผม พี่น้องครับถางป่าไป เลยไปพอสมุนไพรที่เจ้าของเอามาปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะพี่น้องแล้วก็ถมดินบ่นึกว่ามันสิเกิด เป็นสมุนไพรชนิดใดไปเบิ่งพี่น้อง อ่าตอนนั้นซื้อหัวมานะครับซื้อหัวของสมุนไพรมานะครับ มาปลูกไว้พี่น้อง ตกมาปีนี้เกิด เกิดแล้วก็ออกดอก อย่างสวยเลยพี่น้อง อ่าสมุนไพรที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ สมุนไพรเท้ายายม่อมนี่พี่น้องนี่ นะครับภาษา ลาวภาษาอีสานนี่ก็ ต้นหนวดแมวหรือหญ้าหนวดแมว นะครับเรากำลังออกดอกสวยเลยพี่น้องนี่ เปียงเป็นจังเอิญหนวดแมวนี่ นะครับเรามีขนคือคือหนวดแมว นะครับลักษณะใบของเราเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ใบของเรา นะครับเป็นแฉกๆแบบนี้ นะครับ กำลังออก กำลังออกโดขึ้นมานะครับแล้วก็ มีดอก นะครับ เจ้าหน้าตัวนี้ก็ที่บานพี่น้องดอกตัวนี้บานแล้วก็ เป็นเมล็ด หลวงลงบริเวณนี้แต่ว่าบ่ใครงอกพี่น้อง เราขยายพันธุ์โดยการเอาหัวของเราที่อยู่ใต้ดินนี่นี่หัวอยู่ใต้ดินนี่ ก้อนกลมๆคล้ายๆกับมันฝรั่งนี่พี่น้องไปเพาะนี่มะยางใหม่ก็ซื้อมาคือกันนั่นอีกต้นหนึ่ง นะครับถมถมดินสูงเป็น เป็นห้าสิบเซนเลยพี่น้อง เราทะลุขึ้นมาได้แสดงว่าเราอยากเราอยากให้เห็น นะครับเป็นสมุนไพรหายากพี่น้องผม สมุนว่าเป็นสมุนไพรหายากยากอยู่ในเขตนี้บ่มีดอก นะครับบ้านพี่น้อง มีบ่ เพิ่นเอิ้นว่าจังไดบุญบ้านพี่น้องอะไร นี่ครับเพิ่นเอิ้นว่าจังไดเว้าให้ฟังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอยู่ในเขตนี้เพิ่นเอิ้นหญ้าหนวดแมว ภาษาภาษาภาคกลางภาษายาที่เป็นภาษากลางก็คือเท้ายายม่อม นะครับจัดว่าเป็น สมุนไพร อยู่ในตำรับยาห้าราก นะครับมี มะเดื่อชุมพร เท้ายายม่อม รากของยานาง นะครับ ต้นสีฟันคนทาอย่างนี้ แล้วก็รากของ แส้มาทลาย นะครับยาหารากพี่น้อง ซึ่งมีสรรพคุณทางยาในการ แก้ไข้นะครับบ่ว่าจะเป็นไข้การบ่ว่าจะเป็นไข้พิษต่างๆนะครับพี่น้องผม นะครับได้ดีนักแล นะครับมีสรรพคุณในการ แก้ไข้ นะครับส่วนที่ใส่ประโยชน์ทางยาก็คือส่วนที่เป็นรากส่วนที่เป็นหัวนะพี่น้องเนาะอยู่ข้างล่างนี่ที่เป็นหัว แล้วก็ เอามาซอยตากแห้งแล้วบนเป็น ป่นเป็นผงเป็นแป้งพี่น้อง นะครับ หรือจะปรุงอาหารนำแป้งที่บดได้เนี่ยปรุงอาหารเป็นขนมหวานต่างๆนะครับ เอาไปผู้ป่วยหลังไข้กินแล้วก็ฟื้นพี่น้องเฮ็ดให้มีกำลัง นะครับแป้งของเท้ายายม่อมนะครับมีจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปก็มีอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดเองก็ต้องใส่หัว ไปซอยตากแห้งแล้วก็บดเป็นผงเป็นแป้งนะพี่น้องเนาะเฮ็ดขนมต่างๆนี่คือสรรพคุณทางยาของ สมุนไพร เท้ายายม่อมนะพี่น้องเด้อ นะครับเป็นสมุนไพรหายาก นะครับพี่น้อง ได้มากกับปลูกขยายพันธุ์ไว้นะครับเพื่อที่ให้ ลูกหลานได้เบิ่งได้ศึกษากันต่อไปนะครับผม ครับประมาณนี้พี่น้องผมนะครับ ลาพี่ลาน้องส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ หมอยาฮากไม้ขอกล่าวเข้ามาสำบายดีครับพี่น้องผม